กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง สาวรัฐพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข้าวสายพันธุ์ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นข้าวเจ้านะคะ เป็นข้าวเจ้านาปีค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ ซึ่งสาวรัฐก็ได้ซื้อเพิ่นมาคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมีชื่อพันธุ์ว่ามะลิสีทองค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งต้นดูค่ะ สูงท่วมหัวสาวรัฐเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวรัฐยืนอยู่พื้นน้ำเด้อค่ะนี่เด้อ นี่ส่วนพุ้นนะค่ะ ลำต้นเพิ่นเป็นข้าวเจ้าต้นสูงค่ะพี่น้อง ส่วนลักษณะประจำพันธุ์สิเป็นจั่งใด ตอนนี้พัฒนาการของต้นข้าวมะลิสีทองเฮาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสาวรัฐสิพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างเบิ่งกลางแปลงใกล้ๆกันเลยค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับต้นข้าวเจ้ามะลิสีทองของเฮาค่ะพี่น้อง ซึ่งแปลงนี้เป็นนาโคกเด้อค่ะพี่น้อง พู้นล่ะค่ะ ไปไกลๆพู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ข้าวสูงท่วมหัวเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้สาวรัฐก็ใส่ปุ๋ยรับท้องเมื่อประมาณกลางเดือนพฤศจิกาที่แล้วมานี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวรัฐก็เลยมาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะ กำลังม่านใหญ่ม่านเป่งเลยค่ะพี่น้อง นาท่งนี้เป็นนาโคกเด้อค่ะพี่น้อง สาวรัฐดำเอา ม่านท้องใหญ่ใกล้คลอดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นนะคะ ป๊าด ข้าวม่านใหญ่ๆค่ะพี่น้อง สำหรับข้าวมะลิสีทองนี่นะคะ ลักษณะประจำพันธุ์ที่สาวรัฐซื้อมาเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเขาว่าเป็นข้าวเจ้านะคะ เป็นข้าวเจ้าคล้ายๆมะลิ 105ค่ะพี่น้องคะ ต้นสูงด้วยนะคะพี่น้อง ประมาณ 150 ถึง 160 เซนติเมตรค่ะพี่น้องคะ เป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มเด้อค่ะพี่น้อง หุงแล้วนี่หอมนุ่มอร่อยเด้อค่ะพี่น้องคะ หอมนุ่มเทียบเท่ามะลิ 105เลยค่ะ ต้นสูงค่ะพี่น้องคะ ต้นสูงก็มะลิ 105 แต่ลำต้นของเพิ่นสิเป็นลำต้นแข็งแรงค่ะพี่น้อง ตามที่สาวรัฐได้ศึกษานะคะ จากเพจนะคะ ที่สาวรัฐได้ซื้อมาได้ถามเพิ่นค่ะพี่น้องว่าลักษณะประจำพันธุ์เป็นจั่งใดเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ สาวรัฐได้มาบ่หลายค่ะพี่น้อง ก็เลยมาตกกล้าดำเอาบนเนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ค่ะพี่น้อง ซึ่งซุ่มเฮ็ดอยู่กะโดนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะของเพิ่นว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ ตอนนี้กะนี่ล่ะค่ะ เพิ่นกำลังม่าน สาวรัฐก็เลยมาเบิ่ง มาถ่ายสู่พ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรเบิ่งค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่สาวรัฐแนะนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่านะคะ เพิ่นเฮ็ดง่ายค่ะพี่น้อง พุ้นนะคะ ตอนนี้ท้องกำลังม่านค่ะพี่น้องค่ะ กำลังม่านเป่งม่านใหญ่ค่ะ คือเพิ่นเฮ็ดง่ายค่ะพี่น้อง บ่ตกโรคค่ะ ไม่เป็นเพลี้ยนะคะ บ่มีเชื้อรา บ่มีหยังค่ะพี่น้อง เพิ่นต้นสูงค่ะ ลักษณะนี่ค่ะ สาวรัฐพาย่างแบกเบิ่งพี่น้อง ดำเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังม่านเป่งใหญ่พี่น้อง ใกล้สิยิงแขวแล้วเด้อค่ะนี่ ต้นนี่ค่ะ ก็เป็นข้าวไวแสงค่ะพี่น้อง เป็นข้าวเจ้านาปีสายพันธุ์แท้ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่น่าติดตามนะคะพี่น้องว่า ลักษณะของเพิ่นน่ะสิได้ผลผลิตนะคะ กับเพิ่นเฉลี่ย 1 ไร่นะคะ ต่อ 1 ตันค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งผู้กูรูที่เพิ่นเคยได้เฮ็ดมา เพิ่นก็แนะนำสาวรัฐว่าจั่งซั้นค่ะพี่น้อง สาวรัฐก็เลยเอาลองมาดำเบิ่งบนที่นาของเจ้าของว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ลักษณะสังวาสของเขานี่ค่ะพี่น้อง พู้นนะคะ ท้องเป่งท้องม่านใหญ่แล้วค่ะ ได้เก็บเกี่ยวช่วงประมาณจักกลางเดือนพฤศจิกาพร้อมข้าวเหนียว กข 6 เฮาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวรัฐสิแพนกล้องหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสูงส่ำใดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สาวรัฐแพนกล้องหลังให้เบิ่งค่ะ ว่าข้าวเพิ่นสูงส่ำใด สาวรัฐสูง 160 ค่ะพี่น้อง ข้างหลังก็อาจจะเป็น 165 ถึง 170 ได้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ยังเติบโตเต็มที่แล้วค่ะ ท้องแก่กำลังใกล้คลอดแล้วนะคะพี่น้องคะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยค่ะ สำหรับข้าวมะลิสีทองค่ะพี่น้อง เป็นข้าวจ้าวนาปีสายพันธุ์ใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะพี่น้อง ต้านทานโรคได้ดีมากเลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่สาวรัฐได้เฮ็ดมา เทื่อนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้อง แต่สาวรัฐก็ประทับใจ คือก็หว่านปุ๋ยแตกกอนะคะ แล้วก็หว่านปุ๋ยรับรวงธรรมชาตินะคะ แปลงนี้นะคะ ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน แล้วก็ไม่ได้ฉีดยากันเพลี้ยกันหนอนใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ งามค่ะพี่น้องพุ้นนะ งามหลาย สาวรัฐออนซอนค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ก็เลยมาฝากข้าวสายพันธุ์ใหม่นะคะ มะลิสีทอง แก่พ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตร FC ทุกๆท่านค่ะ ที่กำลังมองหาข้าวสายพันธุ์ใหม่นะคะ นี่น้ำค่ะพี่น้องคะ สำหรับนาผู้ใดน้ำท่วม สาวรัฐขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวรัฐแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะคะ ก็ได้นำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้แล้วนะคะ ว่ามะลิสีทองลักษณะของต้นเป็นจั่งใดนะคะ สาวรัฐก็ฝากไว้นำแน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกร FC ท่านไหนนะคะ ที่สนใจข้าวมะลิสีทองของเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ติดต่อมาหาสาวรัฐได้ที่แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นค่ะพี่น้อง 0985645242 ค่ะพี่น้องค่ะ ติดต่อประสานงานมาหาสาวรัฐแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวลักษณะเพิ่นซอดเพิ่นเป็นจั่งใด เดี๋ยวสาวรัฐสิมาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ำแล้ว สาวรัฐแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ